สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับวันนี้ผมจะมาปลูกสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เป็นสมุนไพรที่ช่วยในการขับสารพิษสารเคมีที่มันสะสมอยู่ในร่างกายของมนุษย์ของโดยเฉพาะเกษตรกรนะครับที่เคยใช้สารเคมีมาก่อนวันนี้อย่าพลาดนะครับจะเป็นสมุนไพรอะไรเราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ขุดหลุมรอเอาไว้แล้วนะครับนี่ก็คือสมุนไพรที่ผมจะปลูกครับ ผมได้มานานแล้วครับแต่ว่าผมยังไม่มีเวลาที่จะปลูก นี่เลยครับ ว้า นี่นะครับ ตอนนี้มันก็เลื้อยขึ้นข้างบนไปโน่นแล้วนะครับ นี่ อ้าว เลื้อยขึ้นไปข้างบนแล้ว ผมจำเป็นต้องเด็ดครับนี่ ต้นสมุนไพรที่ว่านี้นั่นก็คือต้นรางจืดนะครับ ต้นรางจืดเนี่ยจะช่วย สำหรับเกษตรกรที่ใช้สารเคมี นะครับในการฉีดพ่นไม่ว่าจะเป็นสารเคมีที่สำหรับฆ่าหญ้านะครับ หรือว่าสารเคมี ที่ใช้สำหรับฆ่าแมลงนะครับนี่ครับ ผมมาตั้งนานแล้วครับแต่ผมไม่มีเวลาที่จะเอาลงปลูกนะครับวันนี้ก็จะเอาลงปลูกครับ นี่เลย สำหรับคนที่โดนยาเบื่อยาเมานะครับ ก็ใช้ใบของเขาเนี่ยแหละครับ เอาไป ตำตำแล้วก็ละลายในน้ำนะครับ ดื่มเลย มันจะช่วยขับสารพิษ นะครับที่อยู่ในร่างกายของเราหรือว่าสุนัขหมาแมวของท่านนะครับ โดนยาเบื่อ ก็ใช้ใบเนี่ยแหละครับไปขยี้หรือไปตำตำนะครับ ตำแล้วก็ละลายในน้ำครับให้ดื่มเลย นี่นะครับมันจะช่วยขับสารพิษสารเคมี สำหรับคุณพี่ๆนะครับที่ ฉีดสารเคมีใช้สารเคมี มานานๆมันสะสมในร่างกายของเราครับ เราก็เนี่ยแหละครับ ทำดื่ม บางท่านอาจจะถามว่าเราจะดื่มมากน้อยขนาดไหนสำหรับพี่ๆเกษตรกรที่ฉีดสารเคมีนะครับไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้าหรือยาฆ่าแมลงที่เป็นสารเคมีนะครับมันจะไปทำลายมันจะไปทำร้ายมันจะสะสมอยู่ในร่างกายของเราแล้วก็ทำร้ายร่างกายของเรานะครับให้เราทำ เป็นแก้วๆนะครับเราดื่มก็ สามสี่ วันดื่มครั้งหนึ่ง สามสี่ วันดื่มครั้งหนึ่งนะครับมันจะช่วยขับสารพิษสารเคมีที่อยู่ในร่างกายของเราออกมานะครับทำแบบนี้เป็นประจำเป็นเวลาสัก สองถึงสาม เดือนนะครับเราก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ครับ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเราควรที่จะหารางจืดเนี่ยมาปลูกประจำสวนของเรานะครับ เพื่อที่จะช่วยขับสารพิษสารเคมีที่มันสะสมอยู่ในร่างกายของเราออกไป ร่างกายของเราจะได้เข้มแข็ง แข็งแรงอายุยืนยาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ